ธรรมะผ่านนิทาน เรื่อง หยดน้ำค้างบนใบไม้ ในสวนเล็กๆที่เงียบสงบ มีต้นมะลิเก่าแก่ต้นหนึ่ง เป็นที่อยู่ของหยดน้ำค้างน้อยชื่อ น้องแก้ว น้องแก้วเป็นหยดน้ำที่ใสสะอาดเหมือนคริสตัล เมื่อแสงแรกของยามเช้าส่องมา ตัวเธอจะระยิบระยับเป็นประกายสีรุ้ง สวยงามมาก ทุกเช้า น้องแก้วจะตื่นมาพร้อมกับแสงอรุณ เธอชอบมองดูดวงอาทิตย์ที่ค่อยๆขึ้นสูงในท้องฟ้า แต่ในใจเธอกลับเต็มไปด้วยความเศร้า เพราะเธอรู้ว่าเมื่อแสงแดดส่องมาแรงขึ้น ตัวเธอจะค่อยๆหายไปจากใบไม้ ทำไมเราต้องหายไปทุกวันล่ะ น้องแก้วพูดกับตัวเองด้วยความเศร้า เราอยากอยู่บนใบไม้ใบนี้ไปตลอด อยากเห็นดอกไม้บานทุกวัน อยากเล่นกับผีเสื้อน้อยที่บินมาเยี่ยม ใบมะลิที่น้องแก้วอยู่ ชื่อ ป้าใส เป็นใบไม้ที่อายุมาก และเต็มไปด้วยประสบการณ์ ป้าใสได้ยินเสียงเศร้าของน้องแก้ว จึงเอ่ยปลอบใจ น้องแก้วเอ๋ย อย่าเศร้าเลย การหายไปของเธอไม่ใช่การจากไปจริงๆหรอก แต่ป้าใส เราจะหายไปจริงๆนะ พอแสงแดดส่องเราก็จะไม่เหลือแล้ว น้องแก้วตอบด้วยเสียงสั่นเศร้า ป้าใสส่ายไปมาตามลม แล้วเล่าให้ฟังว่า น้องรู้ไหมว่าป้าอยู่บนต้นไม้มานานแล้ว ป้าเห็นน้องๆหยดน้ำค้างมาแล้วหลายพันหยด ทุกหยดก็เศร้าเหมือนน้องตอนจะหายไป แต่ป้าจะเล่าความจริงที่สวยงามให้น้องฟัง น้องแก้วฟังป้าใสด้วยความตั้งใจ หวังจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง ที่จะทำให้เธอหายเศร้า ป้าใสยิ้มอย่างอ่อนโยน น้องลองมองดูท้องฟ้าสิ เมฆของขาวที่ลอยอยู่นั่น มันเกิดขึ้นได้อย่างไร น้องแก้วมองขึ้นไปบนท้องฟ้า เห็นเมฆขาวฟู ลอยอยู่อย่างสวยงาม เมฆพวกนั้นมาจากไหนหรอป้า เมฆพวกนั้นแหละ คือเพื่อนๆของน้อง ป้าใสอธิบาย เมฆคือน้ำที่เคยเป็นหยดน้ำค้างเหมือนน้อง เมื่อแสงแดดส่องมา พวกเธอจะกลายเป็นไอน้ำลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า รวมตัวกันเป็นเมฆ แล้วก็จะกลับมาเป็นฝน เพื่อให้กำเนิดหยดน้ำค้างใหม่ๆอีกครั้ง น้องแก้วเริ่มเข้าใจ แต่ก็ยังรู้สึกเศร้าอยู่ แต่ถ้าอย่างนั้นเราจะไม่ใช่เราเดิมแล้วใช่ไหม ป้าใสหัวเราะเบาๆ น้องคิดว่าเมื่อไหร่ที่เธอจะเป็นเธอ ตอนอยู่บนใบไม้ ตอนเป็นไอน้ำ ตอนเป็นเมฆ หรือตอนเป็นฝน คำถามนี้ทำให้น้องแก้วครุ่นคิด เธอเริ่มรู้สึกว่าอาจจะมีบางอย่างที่เธอเข้าใจผิด เมื่อแสงอาทิตย์เริ่มแผ่กระจายมากขึ้น น้องแก้วรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะเปลี่ยนแปลง เธอเริ่มรู้สึกเบาลง ร่างกายใสของเธอเริ่มกลายเป็นไอน้ำเล็กๆ ป้าใส ตอนนี้เรารู้สึกตัวเบาแล้ว น้องแก้วพูดด้วยความกังวล ใช่แล้วน้อง นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ ป้าใสตอบด้วยเสียงอ่อนโยน น้องจะได้เห็นโลกจากมุมมองที่ต่างไปจากเดิม น้องแก้วเริ่มลอยขึ้นจากใบไม้ เธอมองลงไปเห็นสวนจากด้านบน เห็นต้นไม้ทั้งหมด เห็นผีเสื้อน้อยที่บินเวียน เห็นแมลงวันที่กำลังดูดน้ำหวานจากดอกไม้ ว้าว สวยจัง เราไม่เคยเห็นโลกจากมุมนี้เลย ระหว่างที่ลอยขึ้นไป น้องแก้วได้พบกับไอน้ำเล็กๆอีกเม็ดหนึ่ง ชื่อ พี่ฟ้า พี่ฟ้าเป็นไอน้ำที่เคยเป็นหยดน้ำค้างเหมือนกัน สวัสดีน้อง พี่ฟ้าทักทายด้วยความเป็นมิตร เราเห็นจากสีหน้าที่ยังแปลกใจ ใช่ค่ะพี่ น้องเป็นหยดน้ำค้างใหม่ใช่ไหม น้องเพิ่งเริ่มเปลี่ยนเป็นไอน้ำเมื่อกี้ น้องแก้วตอบ พี่ฟ้าเคยเป็นหยดน้ำค้างเหมือนกันหรอ ใช่สิ เราเคยเศร้าเหมือนน้องเมื่อครั้งแรกที่ต้องหายไปจากใบไม้ แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราไม่ได้หายไปจริงๆ เราแค่เปลี่ยนรูปร่างเพื่อไปทำหน้าที่ใหม่ หน้าที่ใหม่หรอพี่ น้องแก้วถาม ใช่ ตอนเราเป็นหยดน้ำค้าง เราทำให้ใบไม้สดชื่น เราทำให้ผีเสื้อมีน้ำดื่ม เราทำให้สวนสวยงาม ตอนนี้เราเป็นไอน้ำ เราจะขึ้นไปบนท้องฟ้า รวมตัวกันเป็นเมฆ แล้วก็จะกลับมาเป็นฝน เพื่อรดน้ำต้นไม้ให้เขียวขจี น้องแก้วเริ่มเข้าใจมากขึ้น หมายความว่าเราจะช่วยเหลือต้นไม้ต่อไป แต่ในรูปแบบที่ต่างไปจากเดิม ถูกต้อง และไม่ใช่แค่ต้นไม้ เราจะช่วยให้ข้าวโพดงอกงาม ให้ผักผลไม้เติบโต ให้เด็กๆมีน้ำสะอาดดื่ม ให้สัตว์ป่ามีน้ำดื่มในป่า ว้าว เราจะได้ทำประโยชน์มากกว่าตอนเป็นหยดน้ำค้างเยอะเลยนี่ ใช่ แล้วเมื่อเราตกเป็นฝนแล้ว เราก็จะมีโอกาสเป็นหยดน้ำค้างใหม่อีกครั้ง หรืออาจจะเป็นลำธาร เป็นแม่น้ำ เป็นทะเล ชีวิตของเรามีหน้าที่ต่างๆมากมาย ไม่เคยจบสิ้น น้องแก้วรู้สึกดีใจ และตื่นเต้น เธอเริ่มเข้าใจว่าการหายไปจากใบไม้ไม่ใช่การจบสิ้น แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ เป็นการไปทำหน้าที่ใหม่ที่สำคัญไม่แพ้เดิม น้องแก้วและพี่ฟ้าลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าจนมาถึงระดับที่เมฆกำลังก่อตัว ที่นั่นมีไอน้ำอีกมากมายที่เคยเป็นหยดน้ำค้าง เป็นน้ำในลำธาร เป็นน้ำในแม่น้ำ ทุกหยดต่างมีเรื่องราวและประสบการณ์ที่น่าฟัง ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวเมฆ เสียงอ่อนโยนดังขึ้นจากไอน้ำเก่าแก่ที่ชื่อลุงใส น้องๆที่มาใหม่ ทุกคนต่างก็เคยเศร้าเหมือนกัน แต่เมื่อเข้าใจความจริงแล้ว จะรู้สึกดีใจกับการเปลี่ยนแปลง น้องแก้วมองรอบๆ เห็นไอน้ำเล็กๆ มากมายที่กำลังยิ้ม และดูมีความสุข ลุงสายที่นี่ทุกคนดูมีความสุขจังค่ะ เพราะเรารู้แล้วว่า เราคือส่วนหนึ่งของวัฏจักรอันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ เราไม่เคยหายไปจริงๆ เราแค่เปลี่ยนรูปร่างเพื่อไปทำหน้าที่ใหม่ เมื่อเมฆก่อตัวใหญ่ขึ้น น้องแก้วเริ่มรู้สึกถึงความรับผิดชอบใหม่ เธอเห็นโลกจากบนท้องฟ้า เห็นต้นไม้ที่เหี่ยวแห้ง เห็นเด็กๆที่รอคอยฝน เห็นเกษตรกรที่มองฟ้าด้วยความห่วงหวัง ตอนนี้เราเข้าใจแล้ว น้องแก้วพูดด้วยเสียงมั่นใจ การหายไปจากใบไม้ไม่ใช่การสูญเสีย แต่เป็นการไปทำหน้าที่ใหม่ที่สำคัญ พี่ฟ้าพยักหน้า ใช่ เราจะกลับมาเป็นฝน เพื่อให้ชีวิตใหม่แก่ต้นไม้ เพื่อให้เด็กๆมีน้ำดื่ม เพื่อให้นาข้าวเขียวขจี เมื่อเมฆก่อตัวเสร็จฝนเริ่มตกลงมา น้องแก้วกลายเป็นหยดฝนที่ตกลงไปบนดิน เธอรู้สึกดีใจที่ได้กลับมาช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตในรูปแบบใหม่ เธอตกลงไปรดน้ำต้นไม้ต้นเก่าที่เคยเป็นบ้าน ป้าใส เราเป็นฝนกลับมาแล้วนะ น้องแก้วพูดเมื่อแตะใบไม้ของป้าใส ยินดีด้วยนะน้องแก้ว เราเห็นน้องเรียนรู้ได้แล้ว ตอนนี้น้องแก้วเข้าใจแล้วใช่ไหมว่า ไม่มีสิ่งใดหายไปจริงๆในธรรมชาติ น้องแก้วพยักหน้า ใช่ป้า เราจะเป็นน้ำในดิน แล้วจะขึ้นไปเป็นไอน้ำ เป็นเมฆ เป็นฝนอีกครั้ง หรืออาจจะไหลไปเป็นลำธาร เป็นแม่น้ำ ถูกต้อง และในชีวิตของมนุษย์ก็เหมือนกัน เมื่อร่างกายหายไป แต่จิตวิญญาณและการกระทำดีที่ทำไว้ จะไม่หายไป มันจะเปลี่ยนรูปแบบไปอยู่ในรูปแบบใหม่ น้องแก้วเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เหมือนกับเราที่ไม่เคยหายไปจริงๆ แต่เปลี่ยนรูปแบบเพื่อไปทำหน้าที่ใหม่ ใช่แล้ว นี่คือความจริงของชีวิตที่เรียกว่า ความไม่เที่ยง ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่ไม่มีอะไรสูญหายไปจริงๆ ป้าสายสอน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความตายไม่ใช่การสูญหาย แต่เป็นการเปลี่ยนรูปแบบเพื่อไปทำหน้าที่ใหม่ เหมือนกับหยดน้ำค้างที่เปลี่ยนเป็นไอน้ำ เป็นเมฆ เป็นฝน แล้วกลับมาเป็นหยดน้ำค้างใหม่ การเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมชาติของชีวิต และทุกการเปลี่ยนแปลงต่างมีความหมายและประโยชน์ เมื่อเราเข้าใจธรรมะข้อนี้ เราจะไม่กล้าเปลี่ยนแปลง แต่จะยอมรับและเข้าใจว่า ทุกสิ่งล้วนมีความเชื่อมโยงกันในวัฏจักรอันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ